ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการถักดอกไม้พองๆนะคะ ซึ่งจะใช้ลายพอสามคอในการถักนะคะ ทั้งหมดด้วยกันหกกลีบ ก่อนจะมาติดตามที่ทำรบกวนกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์นะคะมีเข็มโครเชต์เบอร์สี่ทับศูนย์และก็ไหมพรมสีพลายสีตามชอบนะคะ เริ่มต้นคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ เราจะถักงานลงในห่วงนี้นะคะ เกี่ยวไหมเข้ามาหนึ่งครั้งนะคะ และเกี่ยวอีกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นลองรูดดูนะคะ เขาจะขยับได้ใช้นิ้วสอดเข้าไปนะคะ ขยับได้แบบนี้นะคะ ถ้าขยับไม่ได้แสดงว่าผิดนะคะ ถัก X นะคะ ลงสิบสองครั้งนะคะ ถัก X หรือการถักพันควักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสองนะคะ จากนั้นวางเข็มแล้วก็จับปลายรูดให้ชิดนะคะ รูดปิดรูนะคะ จับให้แน่นนะคะ ใช้นิ้วโป้งจับนะคะ จากนั้นล็อกห่วงด้วยการถักนะคะ เลื่อนห่วงนะคะ ด้วยการถัก สี่ นะคะ เกี่ยวผ่านเข้ามาในเข็มเลยนะคะ เราสามารถดึงเขารูดได้นะคะ แล้วเราจะตัดตอนหลังนะคะ แล้วก็เย็บตอนหลังนะ เอาไว้รูดนะคะ เริ่มงานนะคะ ถักโซ่ห้านะคะ เราจะถักพอสามคอลงในดักเดียวกับโซ่นะคะ สามครั้งด้วยกันนะคะ พันหัวเข็มสามครั้งค่ะ แทงเข็มลงไปที่หลักเดียวกับโซ่เลยนะคะ เราจะยังไม่รวบห่วงนะคะ ปลดทีละสองนะคะ เราจะเห็นว่ามีห้าห่วงนะคะ ให้ปลดสองห่วงก่อนนะคะ แล้วเขาจะเหลือสี่ห่วง แล้วก็เราจะปลดอีกนะคะ พัน ปลดสองห่วงนะคะ ก็จะเหลือสามห่วง แล้วก็จะปลดอีกนะคะ เป็นสามครั้งนะคะที่ปลด พอสามคอนะคะ ปลดอีกสองก็จะเหลือสองห่วงนะคะ ทำอีกนะคะ ทั้งหมดจะต้องทำสามครั้งนะคะ พันสามครั้งแล้วก็เกี่ยวเข้ามานะคะ ครั้งที่สองนี้เราจะมีในเข็มทั้งหมดหกห่วงนะคะ ปลดทีละสองเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเหลือห้า พันปลดอีกสองก็จะเหลือสี่นะคะ ปลดอีกสองก็จะเหลือสามห่วงนะคะ ครั้งที่สามนะคะ ครั้งที่สามนี้ควักเข้ามาแล้วจะมีเจ็ดห่วง ปลดทีละสองจะเหลือหกนะคะ ปลดทีละสองอีกก็จะเหลือห้า นะคะ ปลดทีละสองก็จะเหลือสี่นะคะ ต่อไปครั้งที่สี่ทำหลักถัดมานะคะ ยังเราจะยังไม่รวบนะคะ เกี่ยวเข้ามาจะมีแปดห่วงนะคะ มันจะเป็นสเต็ปนะคะ จะลดหลั่นหลั่นลงไปเรื่อยๆ ปลดสองก็จะเหลือเจ็ดนะคะ ปลดอีกสองก็เหลือหกห่วงนะคะ แล้วก็ปลดอีกสองก็จะเหลือห้าห่วงนะคะ ต่อไป ห้านะคะ ครั้งที่ห้า ลงในห่วงเดียวกันนะคะ ลงในหลักเดียวกัน เกี่ยวเข้ามาจะมีเก้าห่วงนะคะ ลองนับดูดีๆนะคะ ปลดทีละสองเหลือแปดนะคะ เราจะปลดด้วยกันสามครั้งนะคะ ปลดอีกสองก็จะเหลือเจ็ดนะคะ ปลดอีกสองเหลือหกนะคะ ต่อไปครั้งที่หกนะคะ ครั้งสุดท้ายของกลีบนะคะ เกี่ยวเข้ามาจะมีสิบห่วงนะคะ ลองนับดูนะคะ ปลดทีละสองครั้งที่หนึ่งก็จะเหลือเก้า ปลดทีละสองครั้งที่สองก็เหลือแปดนะคะ ปลดครั้งที่สอง ปลดทีละสองครั้งที่สามเหลือเจ็ดนะคะ ทั้งหมดจะมีหกหลักรวมโซ่ก็เป็นเจ็ดหลักนะคะ เราจะเกี่ยวผ่านทั้งหมดนี้นะคะ รวบหมดเลยนะคะ แล้วก็จะปิดกลีบด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ทำการถัก ซี นะคะ หรือเลื่อนห่วงในหลักถัดไปนะคะ ถัก ซี นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้หนึ่งกลีบนะคะ แล้วก็จัดเขาซะหน่อยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ กลีบต่อมาก็ทำเหมือนเดิมเลยคือขึ้นโซ่ห้านะคะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ตามแพทเทิร์นที่ขึ้นไว้ให้นะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะจบกลีบนะคะ ด้วยการถัก ซี นะคะ ไปตรงนี้นะคะ แล้วเราจะถัก ซี ซ้ำนะคะ ที่ใต้กลีบแรกนะคะ เพื่อจะได้ล็อกงานเขานะคะ เพื่อความแน่นหนาเพื่อนๆก็ถักโซ่ไปทีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ดึงไหมออกเลยนะคะ แล้วก็ แต่งให้เรียบร้อยนะคะ ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ รูดให้ชิดให้สวยงาม แล้วก็การเย็บล็อกได้เลยนะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ กลีบสวย แล้วก็เพื่อนๆอาจจะหาลูกปัดมุกนะคะ สีต่างๆมาใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ